สวัสดีครับ วันนี้พาเข้ามาชม นะครับพาเข้ามาชม การทำงานนะครับ เตรียมจัดส่งตอนนี้จริงๆโต๊ะเราอ่ะมันมีขัดอยู่ตรงนั้นนะ ช่วงนี้งานจะค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ นี่ต้อง เรียกว่าไงต้องเบรกพนักงานบางจุดมาช่วยขัดกันแบบเฟอร์นิเจอร์นะใช้มือขัดนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับเราจะใช้แบบพวกรถถังจริงๆเราจะไปเครื่องขัดตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยนะ ถ่ายได้แบบเนี้ยเราขัดไปแล้วรอบนึงนะครับคราวนี้เรามาเก็บไงมาเก็บงานนะครับ สู้ด้วยคุณภาพนะครับสู้ด้วยคุณภาพนะครับ อันนี้ เมื่อกี้นี้ตรวจสอบดูนะก็จะมีท่านลูกค้าที่สั่งแล้วสั่งอีกนะ เป็นรอบที่3รอบที่4แล้ว นะครับที่ดูจากตรวจเมื่อกี้นี้นะครับก่อนที่จะเข้ามานะ คือเราสู้ด้วยคุณภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะ แบบนี้ก็จะเป็นพวกบันไดอย่างนี้ก็จะเป็น top โต๊ะนะครับ top โต๊ะเราเอาคุณภาพสู้นะครับ แบบนี้ก็ลบขอบลบมุมนะ ครับด้านนี้ด้านหลังแน่นอน เห็นไหมด้านหน้าจะสวยเห็นไหม ดูง่ายนะครับบางท่านก็เจอแบบล็อตที่แบบ ด้านหลังจะไม่ค่อยมีกระพี้ด้วยก็ โทรมาถามเราด้วยนะบางทีอยู่ในเพจก็เข้ามาถามเราด้วยว่าจะเอาด้านไหนขึ้นดีด้านหน้าด้านหลังอันไหนเป็นด้านหน้าอันไหนจะเป็นด้านหลัง นะครับ คือไม่มีอะไรมากเอาคุณภาพสู้นะครับ คุณลูกค้าเลยจะสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ พวกนี้ก็จะเป็นไม้บันไดนะไม้บันได นะครับการทำงานต้องเนียนนะครับ ไอตัวนี้ก็กำลังห่อ นะกำลังห่ออยู่นะ นี่วันนี้ก็ไปส่งแล้ว1ล็อต อันนี้น่าจะไปส่งอีกล็อตหนึ่งนะครับคุณลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับที่เป็น ชอบสไตล์ แบบไหนบอกทางเราได้เลยนะครับ แล้วก็จะให้ลบเหลี่ยมลบมุมนะครับ คุณลูกค้าใช้ไม้ชิ้นเล็กนะครับสั่งได้เลยนะครับใช้ไม้ชิ้นใหญ่ก็สั่งได้เลยนะครับคุณลูกค้า วัดขนาดนะครับที่ต้องการนะครับความหนานะความกว้างความยาวนะครับโทรสอบถามเราได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้าให้ดีนะครับถ้าสอบถามทางเพจนะครับคุณลูกค้าช่วยบอกด้วยว่าคุณลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับแค่นั้นเองทางนี้ ทางแอดมินได้ข้อมูลแล้วนะครับคือได้ข้อมูล ขนาดนะครับความกว้างความหนาความยาวแล้วและได้ข้อมูล อำเภอจังหวัดคราวนี้เราจะคิดคำนวณทั้งค่าส่งให้ด้วยนะครับ คือมันจะไวนะครับคุณลูกค้า นะฮะวันนี้ก็ ไปส่งน่าจะไปที่จังหวัดน่านด้วยแล้วก็จังหวัด เชียงรายนะครับและจังหวัดแพร่นะครับ บางทีก็จังหวัดพะเยาก็มีนะครับทางเราก็ ทำเป็นชิ้นนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็จะเป็นพวกไม้บันไดนะครับไม้บันได ชุดนี้ก็จะเป็นท็อปโต๊ะ มีความหนานะครับมีความหนานะครับความหนาประมาณ 4.5 ก็ทางเราก็ ยินดีให้บริการนะครับยินดีรับใช้นะครับผม โอเคนะครับที่นี่บริษัทแสงประไพจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย ไม้สักแปรรูปนะครับไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0817019172 นะครับเราอยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วบ๊ายบายสวัสดีครับ